ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา พิธีถวายสุคันธมาลา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ และพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถึงเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดพิธีบูชาข้าวพระ ณ ศูนย์กลางพิธี วัดพระธรรมกาย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์สายสมร และกัลยาณมิตรเคนเหง่าศรีวัด เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญบูรณปฏิสังขรณ์ พิธีถวายอาสาฬหประทีป พิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย พิธีถวายเทียนพรรษา พิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน และพิธีถวายกองบุญแสงสว่าง พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันหล่อเทียนพรรษา เพื่อจะได้นำเทียนพรรษาที่ได้ร่วมกันหล่อในวันนี้ ถวายแด่คณะสงฆ์เพื่อใช้จุดให้แสงสว่างในการปฏิบัติศาสนกิจตลอดช่วงเข้าพรรษา ซึ่งบุญกุศลที่ได้ทำบุญถวายเทียนพรรษา ก็จะทำให้มีปัญญาสว่างไสว ชีวิตจะได้รุ่งโรจน์เปรียบเสมือนแสงเทียนที่ส่องสว่างค่ะ